สิ้น ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับไรอันตอนนี้สมัยที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองที่คุณต้องป้องกันแชมป์นะครับวันนี้ก็ผมถือว่าเจอคู่แข่งที่น่าท้าทายหน่อยเพราะว่า ช้างก็ต้องการที่จะได้แชมป์เหมือนกันอยู่ที่คุณจะเสี่ยงโชคได้เพลงอะไรเพลง มาครับ มาดู มาไรอันหนูจ๋าไหมชอบไหมหนูจ๋า
ก็ก็ชอบอยู่ครับ
หนูจ๋าตะระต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 ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อะไรอันไม่อยากได้เพลงอะไร
ถามว่าอยากได้อะไรดีกว่าครับ
เอออยากได้เกินครึ่งไหม
อยากได้สองเพลง
คือ
รักพี่ลึกกับสมัครรักสมัครแฟน
เออเฮ้ยสมัครรักสมัครแฟนครับสาธุ
เออเอาเลยรักพี่เลิกเลย
รักพี่ลึก
ขอให้ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเสี่ยงโชคครับ มาดูนะฮะไรอันจะได้เพลงอะไร หนูจ๋าหนูจ๋าไป หนูจ๋า
หยุดครับ
ชายคลองไปชายคลอง
สมัครรัก
คำว่าฮักมันเหี่ยทิ่มใส โอ้ ออกแนวอีสานประชนประชันชนกันกับอีสาน เออเอาละเว้ย
แล้วเขาก็มาเต็มด้วยวันนี้ดูสิ
อ้าวอันนั้นช้างก็ทำมาเต็มนั่นคือทางถนัดเขาด้วยนะเสียงสำเนียงนะ เอาละต้องเต็มที่ไรอันถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติงอยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ เมื่อคราวเคียงไกล ร่วมใช้วันคืน สิหยุดที่กันและกัน หนักร่วมฝ่าฟัน ยากสิซอยกันบือ จังใดมากลายเป็นอื่ น มาเฮ็ดกันใดแท้น้อใจคน แล้วคำว่าฮักกัน มื้อนั้น มันเหียทิ่มสาย แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจ เอาไผ มาปน แทบบ่มีแฮงหายใจ ลาลอย ไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคน ที่เศร้าฮักกัน อ้ายเคยโทษเขาเบิดแฮง ว่าเขามาแย่งว่าเขาเป็น มา แต่เมื่อได้เห็นตำตา จึงได้หูว่า อ้ายโง่มาตั้งนาน ที่แท้ก็เป็นน้ำกัน ทิ่มกันง่ายแท้น้อใจคน แล้วคำที่ว่าฮักกัน มื้อนั้น มันเหียทิ่มสาย แล้วคนที่ว่าฮักหลายมื้อนี้หัวใจ เอาไผ มาปน แทบบ่มีแฮงหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคนที่เศร้าฮักกัน อ้ายบ่อยากฟังเหตุผล ของคนที่เศร้าฮัก กัน
กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
ก็ไม่แปลกใจที่ไรอันมีคนรักทั่วประเทศเร็วขนาดนี้ เพราะว่าทักษะการร้องของไรอันคือแบบเก่งไม่พอคือมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาล้มไรอันได้จะต้องมีเสน่ห์ด้วย
ขอบคุณครับเชิญพี่ฮายครับ
ค่ะ
คำว่ามนเนี่ยมันมันสะกดได้ทุกอย่างจริงๆนะพี่ลิงนะอย่างเพลงเนี้ยที่ลูกร้องเนี่ย มันมีมนมากเลยลูกฟังแล้วมันมันส่งความสุขมาถึงเราน้อยคนนะพี่ลิง ที่เราฟังแล้วเรามีความสุขจังเลยอะไรเงี้ยขอบคุณมากนะลูกนะ ที่ ให้ความรู้สึกที่มีความสุขแบบนี้ อยู่กับเราบ่อยๆ ไม่รู้ว่าวันนั้นถ้าไม่มีไรอันยืนตรงนี้แล้วเราจะมีความโอ้ยพูดแล้วก็ ไม่อยากนึกถึงวันนั้น ถึงวันนั้นถ้ามันมาถึง ไรอันไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ เราก็คงมีโอกาสที่เจอกันบ่อยๆแต่เราก็คงจะอดคิดถึงไรอันไม่ได้หรอกลูก โชคดีลูก แล้วจู่ๆก็
เออเออพี่ฮายอ่ะ
เออ ดราม่า
<laughs> ไม่รู้
ปลื้มปิ่ม
มันแวบมา
ปลื้มปริ่ม
มันเหมือนโดนใจนะ
มันใจหาย
ผมนั่งฟังเพลงนี้มันก็โดนจริงนะฟังเพราะมากมันกินเข้าไปข้างในมันเกาะไปในขั้ว
มนสะกด
ความรู้สึกเลย นะแล้วพอพี่ฮายมาร้องน้ำตาซึมเลยเออทำให้เราผมน้ำตาไหลไปด้วยเลย อ่ะ เชิญพี่เอฮะ
พ่อเองก็ภูมิใจนะลูกภูมิใจในตัวหนูสุดๆเลย กับบทเพลงเพลงนี้วันนี้เชื่อไหมลูกว่า มันมีทั้งอารมณ์เพลงมันมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันสมบูรณ์จริงๆด้วยเนื้อเสียงด้วยอารมณ์เพลง วันนี้เหมือนหนูหนูพกความมั่นใจมาแล้วหนูมาร้องด้วยความสุขที่หนูอยากจะร้องเพลงแล้ว มันเลยก้าวข้ามห่วงของการเป็นนักประกวดไปแล้วอะลูก มันคือโชว์โชว์หนึ่งมันก็เลยสร้างความภาคภูมิใจให้เข้าใจพี่หายเลยนะว่าเขาเขาภูมิใจมากพ่อเองก็ภูมิใจลูก ชื่นใจจัง
จริงๆต้องบอกว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราไม่ได้เลือก
ใช่
เลือกที่
เรื่องที่ละ
ที่รักมักที่ชังนะลูกเพราะว่าทุกคน
รักมักที่ชัง
ก็ลำบากมาทั้งนั้นนะ
มันน่ารักหมดเลยแล้วก็น่ารักหมดเลย
ใช่ทุกคนมาอยากอยากให้ชีวิตครอบครัว แบกทุกอย่างไว้ข้างหลังหมดอ่ะก็เข้าใจหมดละพวกเราจะทำหน้าที่กรรมการให้ให้ดีที่สุดแล้วก็ยุติธรรมกับทุกคนที่สุดนะ โอเคแต่แบบแต่ทุกครั้งที่ไรอันเจอคู่แข่งที่แข็งๆเมื่อไหร่อ่ะพวกเราจะแอบลุ้นนะว่าไรอันจะสู้ยังไงจะแบบไหน วันนี้แม่ แม่สะใจนะ สะใจเวลาที่มีคน ร้องเก่งๆแล้วแข็งๆมาสู้อะ ไรอันแม่จะเห็นไรอันสู้อะ แบบสุดอะเปล่งเสียงทุกอย่างมันสุดมากเลยโอ้สุดจริงเพลงนี้
เอาละครับ เพราะทั้งคู่